สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรี จากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เรายังคงอยู่ที่หัวข้อการจัดการศึกษาของโรงเรียนในประเทศอินโดนีเซียนะคะ เราอยู่กันที่โรงเรียนปอนโดโมเดิร์นกอนโตร์นะคะ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยบริหารจัดการโดยการสร้างธุรกิจอุตสาหกรรม เพื่อนำรายได้มาเป็นค่าสวัสดิการให้บุคลากรในโรงเรียนนะคะ ธุรกิจอุตสาหกรรมดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านในชุมชนก็จะเป็นคนงานในโรงงานต่างๆของโรงเรียน ดังนั้นถือว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของคนในแถวนั้นเนี่ยก็ได้ฝึกงานในโรงงานของโรงเรียนด้วย เมื่อนักเรียนจบแล้วก็มักจะทำงานในโรงงานเหล่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าชาวบ้านนะคะชาวบ้านในภาษามลายูก็คือ penduduk penduduk
Penduduk แปลว่าชาวบ้านค่ะ
Sekolah Gontor ada perhubungan yang baik dengan penduduk. Sekolah Gontor ada perhubungan yang baik dengan penduduk. แปลว่าโรงเรียนกอนโตร์นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านค่ะ
Sekolah Gontor ada perhubungan yang baik dengan penduduk แปลว่าโรงเรียนกอนโตร์นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านค่ะ
Penduduk Penduduk แปลว่าชาวบ้านและ perhubungan Perhubungan แปลว่าความสัมพันธ์ค่ะ
คุณผู้ฟังคะเรายังคงอยู่ที่หัวข้อการจัดการศึกษาของโรงเรียนในประเทศอินโดนีเซียนะคะ เราไปกันที่โรงเรียนปอนโดโมเดิร์นกอนโตร์นะคะ จุดเด่นของโรงเรียนแห่งนี้ นอกจากมีโรงงานอุตสาหกรรม สร้างรายได้ให้แก่โรงเรียนแล้วเนี่ย โรงเรียนแห่งนี้ก็ยังมีการสร้างวินัยและความรับผิดชอบของนักเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีภารโรงค่ะ นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องแบ่งหน้าที่รับผิดชอบดูแลห้องเรียน แล้วก็ต้องดูแล โรงแรมนะคะ ซึ่งเป็น ธุรกิจของโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อยตลอดเวลาค่ะ
ค่ะนับว่าเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจมากนะคะค่ะคำว่าวินัยนะคะในภาษามลายูก็คือ
ค่ะ
discipline discipline นะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็คือ discipline นะคะ
Disiplin แปลว่าวินัยค่ะ
Pelajar di sekolah Gontor ada disiplin. Pelajar di sekolah Gontor ada disiplin. แปลว่านักเรียนที่โรงเรียนกอนโตร์นั้นมีวินัยค่ะ
Pelajar di sekolah Gontor ada disiplin แปลว่านักเรียนที่โรงเรียนกนโตร์นั้นมีวินัยค่ะ
Disiplin นะคะ D I S I P L I N นะคะแปลว่าวินัยค่ะ
Pelajar แปลว่านักเรียน แล้วก็คำว่า sekolah แปลว่าโรงเรียนค่ะ Pelajar di sekolah Gontor ada disiplin แปลว่านักเรียนที่โรงเรียนกนโตร์นั้นมีวินัยค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th